YADAGamecenter บริการเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองแน่นอน ถ้าทุกคนสนใจนะครับ สามารถลงไปที่ใต้ description แล้วทักหา YADAGamecenter ได้เลยครับ อย่าลืมบอกนะครับว่ามาจากช่อง 7 โอซาด้วย แน่นอนครับ เขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ วันนี้นะครับซอยยิกๆเนี่ยเราอยู่กันใน ID ของคุณภูมิ Memory นะครับยังไงก็ขอบคุณ ID มากนะครับที่เอามาให้รีวิวแล้วก็เจาะลึกตัวละครตัวนี้นั่นเองครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็คือตัวละครอย่าง Freezer จริงๆมันคือคูลเลอร์นั่นเองนะครับตัวนี้เลย ตัวนี้นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยมันคือตัวละครที่เรียกว่าเป็นคูลเลอร์นั่นเองนะครับแต่ว่ามันชื่อว่า Freezer ในตัวเกม All Star นั่นเองครับโดยวันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกกันนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็คือเรียกได้ว่าเป็นคลิปซอยยิกๆนั่นเองนะครับตัวนี้มันเหมาะกับ buff อะไรบ้างแล้วเหมาะกับ trait อะไรบ้างนะครับแล้วก็ไป potential ไหนได้บ้างนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ผมเคยพูดใน live stream ตั้งแต่วันที่ออกมาแล้วนั่นเองครับว่าควรไปทางไหนแต่ว่าอันเนี้ยในหลายเราก็มีโอกาสได้จับตัว All Star แล้วก็สาย damage ถือว่าเป็นการลองอีกทางหนึ่งนะครับมันจะเหมาะกับตัวละครมันจริงหรือเปล่าและจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เขาเลือกมาได้ถูกทางหรือเปล่านะครับคลิปนี้มีคำตอบให้อย่างแน่นอนนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับตัวละครตัวนี้เนี่ยมันสามารถหาได้ทั้ง2ที่เลยนะไม่ว่าจะเป็นตู้สุ่มกาชาครับจะได้จากการสุ่มเป็นตัวละคร5ดาวมาเลยนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือการลงเป็นตัว Trial นั่นเองนะครับนี่เลยเป็น Trial ด่านที่3นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะ นี่เลยครับเป็น Trial ด่านที่3หรือว่าจากการแลกกับเจ้าตัวนี้ก็ได้นะครับไคโอเป็น Trial นะครับ ที่3นั่นเองก็คือเอานี้ไปแลกมาแต่ว่าคุณจะได้เป็นตัวละคร4ดาวมาครับแล้วคุณก็ EVO ขึ้นมาเป็นตัวละคร5ดาวก็คือตัวที่ได้จากในตู้นั่นแหละนะครับหรือวิธีการอีกวิธีหนึ่งก็คือนี่ฮะ ลงที่ Trial 3เลยมันจะมีอยู่ที่ด่าน3แล้วจะมีการ drop อยู่ที่ 10% นั่นเองแบบนี้เลยครับ ตามนี้เลยนะฮะก็จะได้มาซึ่งก็ไม่ยากเนาะทีมที่ใช้เล่นเนี่ยมันก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับหลังจากที่ผ่านไปคืนหนึ่งเนี่ยก็มีทั้งคนที่โซโล่ผ่านได้ทั้งง่ายและก็ยากนะครับมันมีวิธีโดยการใช้เพียงแค่3ตัวละครที่ผมพูดไปในคลิปที่นะครับสรุปอัปเดตไปแล้วด้วยเช่นกันนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวจะมีคลิปตามมาทีหลังแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าตัวเนี้ยมันเหมาะยังไงและมันเก่งยังไงนะครับสำหรับผมแนะนำให้หากับตัวละครตัวนี้หรือเปล่าแล้วควรทุ่มงบไหมแน่นอนครับการทดลองของตัวละครมาเนี่ยเราก็ต้องมาทดลองกันก่อนครับว่ารูปแบบการโจมตีมันเป็นยังไงและวางได้กี่ตัวนะครับเราไปดูกันก่อนเลยครับว่ามันเก่งมันเจ๋งยังไงนั่นเองครับแล้วเหมาะกับอะไรบ้างเนาะ สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มใน map Roblox map Anime Adventure Anime Last Stand และ Anime Vanguard หรือ map อื่นๆอีกมากมายนะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทเลยเดี๋ยววันนี้ผมขอนำเสนอครับ UG Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆนั้นฟาร์มได้อย่างง่ายมากยิ่งขึ้น UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งสามารถฟาร์มได้แบบ auto farm ทั้งวันทั้งคืนเลยครับถึงแม้ว่าทุกคนนั้นจะปิดมือถือหรือว่าปิดคอมไปแล้วก็ตามหรือจะไม่มีเน็ตก็ตามนะครับซึ่งตัวเกมนั้นก็จะยังฟาร์มให้เราอยู่ด้วยเช่นกันครับซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับที่น้องๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยอยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้แต่ว่าก็กลัวแบตมันจะเสื่อมเนี่ยหรือว่าจะเปิดคอมทิ้งเอาไว้แล้วก็กลัวที่มันจะเปลืองค่าไฟหรือก็คือเปลืองเงินของพ่อแม่ด้วยเช่นกันนะครับโดย UG Phone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆครับซึ่งราคาเริ่มต้นเพียงวันละ10 บาทถ้าใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลด UG Phone ลงไปที่ใต้คลิปเลยนะครับลงไปโหลดที่ใต้ description ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ JEJEJE เพื่อรับส่วนลดอีก20 บาทด้วยนะครับ เอาละครับโดยตัวละครคูลเลอร์เนี่ยถ้าเราพูดกันตามตรงแล้วมันคือตัวละครที่วางพื้นนั่นเองนะครับไม่ได้วางแอร์เนาะแล้ววงการโจมตีเนี่ยค่อนข้างกว้างอยู่แล้วตั้งแต่การวางครับแล้วตัวละครเนี่ยมันตีประมาณ 1 วินะครับตั้งแต่ต้นเลยคุณดูดิอันนี้เราคูณ2แล้วจะเห็นว่ามันออกทุกฮิตทุกฮิตทุกฮิตเลยนั่นเองครับและมันสามารถที่จะแปะ mark ได้เพราะว่าเขาเลือกเป็นสายนี้มาครับเป็น marker 3แล้วก็ Element Boost นะครับก็คือเอามาเล่นแบบตีสายชนะธาตุตรงๆเลยนั่นเองนะแต่ว่าเนื่องจากตัวละครนี้เป็นตัวละครธาตุสีม่วงครับการตีชนะธาตุก็คือเอาไปตีด่านที่เป็นตัวสีส้มนั่นเองนะครับเอ้ยไม่ใช่สิเป็นตัวสีเขียว ตามนั้นเลยนะครับก็จะเล่นได้ง่ายจากการโจมตีประมาณเนี้ยมันเล่นค่อนข้างง่ายครับอย่างที่เห็นเนาะมันสามารถแปะ debuff ได้แต่ว่าวงการโจมตีค่อนข้างเล็กนั่นเองนะครับ แต่ถามว่าแปะได้ไหมแปะได้นะครับในการวางแต่ขั้นแรกนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วตัวละครตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรดให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวละครตัวนี้ตั้งแต่ขั้นต้นแล้วนะครับมันเป็นตัวละครที่ตีนะครับวงเนี่ยหลังจากการอัปเกรดไปจะมีวง circle AoE ที่ใหญ่เพิ่มมากขึ้นและทุกๆการโจมตีจะเป็น1ฮิตทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นกระโดดเข้าไปทุบนั่นเองครับเป็นกระโดดเข้าไปเหยียบอ่ะแค่นั้นไม่มีอะไรมากแล้วก็อัพขั้นนี้ก็จะใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ แต่ตีเร็วนะ 2.6 วิไม่แย่นะครับแต่อย่างที่บอกครับทุกฮิตมันคือการโจมตี1ฮิตหมดเลยนะครับแบบนี้อย่างที่คุณเห็นเลยนะครับ โอเคไหมฮะนี่คือ damage ที่ทำได้ก็คือ 60,000 กว่าแต่ว่าถ้าติด mark บนหัวมอนแล้วเนี่ยจริงๆต้องให้ดูตัวลูกน้องแต่เดี๋ยวลูกน้องก็วิ่งตามมานะครับเนี่ยมันจะติด mark บนหัวมอนนะครับซึ่งอันนี้เขามีโอกาสถึง 30% ในการติด mark บนหัวมอนครับซึ่งมอนตัวนั้นก็จะโดนแรงขึ้นอีก 30% นั่นเองครับ ตามนั้นถามว่าเก่งไหมกานี้ก็ไม่แย่นะเป็นตัวละครที่รีด damage ได้ดีและ damage ต้นก็ถือว่าเยอะด้วยนะครับแล้วก็เล่นเองชงเองได้ดีด้วยเช่นกันนะครับถือเป็นหนึ่งทางเลือกที่เล่นได้ดีฮะ แต่ว่าถ้าอยากเล่นได้ง่ายกว่านี้เนี่ยสาย speed จะดีกว่านั่นเองนะครับแต่ถามว่าดีกว่าเรื่อง damage ไหมมันไม่ใช่อยู่แล้วครับมันไม่ได้ต้องการให้โจมตีเร็วขึ้นแต่ว่ามันต้องการออก action ที่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับโอเคเนาะประมาณนี้นี่คือการลูกเล่นตัวละครคือเอาจริงตัวละครที่เรียบง่ายมากๆนั่นเองครับถ้าคุณโชคดีนะครับสุ่ม reroll ประมาณไม่ถึง100เนี่ยเราออก 0.2 หรือว่าจะเป็น buff ม่วงก็ได้นะครับผมก็แนะนำว่าเล่นได้แล้วเช่นกันนะครับ ไปกันอย่างไวเลยนะครับสำหรับตัวละครอย่างคูลเลอร์นะครับหรือชื่อว่า Freezer ในตัวเกมนี้เนี่ยเอาจริงแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกันครับคุณได้ buff อะไรมาไม่ต้องรีเนาะแต่ว่าถ้าเราเรียงจาก buff ที่ดีที่สุดกับตัวละครตัวนี้นะครับจากที่ผมเห็นมาเนี่ยเอาแบบเล่นง่ายๆเลยนะเพราะว่า1คือตัวละครมันตีเพียง1ฮิตเท่านั้นครับสิ่งที่เหมาะกับมันที่สุดครับถ้าคุณแบบว่าไม่ได้มีงบในการหา 0.2 นะครับหรือว่า All Star เนี่ย buff ที่ดีรองลงมาก็คือ Corrupted นั่นเองครับ เนื่องจากตัวละครเป็นตัวละครที่ตีไวอยู่แล้วนะครับ1วิ3วิแล้วก็2วิตามลำดับที่มันเล่นได้นั่นเองครับ ซึ่งไปสายอะไรก็ได้ สาย damage เมื่อกี้ก็ดูไม่แย่ด้วย ถ้าคุณอัพตันวงการโจมตีใหญ่ แต่ว่าถ้าคุณจะเอาไปเล่นแค่อัพขั้น 1 ขั้น 2 ขั้น 3 แค่นั้นไม่ได้เอาไปขึ้นเยอะ มันจะไม่ค่อยเหมาะกับสาย damage หรือว่าสายแปะ mark นั่นเองครับ ซึ่งถ้าคุณจะเล่นสายแปะ mark คุณอาจจะต้องปรับไปเป็นไว้สำหรับการตีตัว strong เท่านั้นครับเนาะก็คือแบบหรือไม่ก็ตีเป็น last ประมาณนี้ครับ ซึ่งตี first เนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้มนั่นเองครับ เท่ากับว่า All Star จะเป็นอันดับ1ครับ Corrupted เป็นอันดับ2ครับ Bloodlust เป็นอันดับ3นะครับ แล้วก็ Genesis เป็นอันดับ4ทำไมถึง Bloodlust ถึงเป็นอันดับ3ครับ เพราะว่า Bloodlust เนี่ยมันเป็นตัวละครที่เล่นต้นเกมได้ดี ราคาวางต้นเกมค่อนข้างถูกนะครับ และ damage ต้นก็ดีด้วย แล้วก็ speed การโจมตีดี ถ้ามันฆ่ามอนได้ได้กับเก็บ stack ได้นั่นเองครับ แต่เหมือนเดิมครับ การเล่นในด่านต่างๆนานานะครับ หรือว่าใน trial ที่เราเล่นไปหรือว่าด่านอื่นๆที่มอนมันเลือดเยอะจนเกินไป รวมถึงอีเวนต์นะครับแล้วก็ตัว Special Event ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้ในอัปเดตหน้านะครับก็มันก็ไม่เหมาะอยู่ดีสำหรับ Bloodlust ซึ่ง Bloodlust เนี่ยมันเป็น buff ที่เหมาะแค่ story หรือไม่ก็เป็นมอนที่เลือดต่ำกว่าเรา เราต้องฆ่าได้เราเล่นคนเดียว ถ้าเราเล่นกับคนอื่นคือ ถ้าเราแย่ง damage ไม่ได้ มันเก็บ stack ไม่ได้ก็คือจบนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ เท่ากับว่าถ้าเราเรียง buff ใหม่จะเป็น 0.2 Corrupted นะครับ Genesis แล้วก็ Bloodlust ทุกอันเลยแทบจะทุกตัวสาย damage Bloodlust จะเป็น buff ที่ดูห่วยที่สุดแล้ว แต่ว่าถ้าคุณเพิ่งเป็นคนเล่นเล่นใหม่นะครับ Bloodlust มีไปก่อนได้เริ่มเล่นไปก่อนได้สำหรับ story ที่คุณปล่อยโซโล่หรือว่าปล่อยฟาร์ม มันเป็น buff ที่โคตรตึงโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ โอเคเนาะสำหรับตัวนี้มันคือตัว damage DPS นะครับเราจึงไป buff อะไรก็ได้เช่นกันนะครับต่อมาครับในเรื่องของตัวละครตัวนี้เนี่ย skill นะครับตัวstat potential นะครับไม่ใช่ stat potential สิ เรียกได้ว่าเป็นตัว hidden potential ละกันนะครับ จริงๆ แล้วตัวละครตัวนี้อย่างแรกมันตีฮิตเดียว ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยคุณต้องการให้มันแบบตีหลายๆฮิตนะครับ อย่างแรกคือมาสาย speed ได้เลย แล้วตัวละครเนี่ยเราไม่ได้ต้องการโจมตีไวจากมัน แต่เราต้องการตีเบิ้ลครับแล้วเราเอาเงินให้มันนั่นเองครับ employment นั่นเองเนาะ ต่อมาอีกหนึ่งจุดเลยนะครับ ถ้าไปสายระยะได้ไหมก็ไปได้เช่นกัน เนื่องจากว่าตัวละครของมันเนี่ยมีวงการโจมตีที่ค่อนข้างใหญ่ เคยปะเอาเป็นว่าวงมันอะวงตัวละครมันค่อนข้างใหญ่แล้วค่อนข้างกว้างเลย แล้วตัวละครมันตีเร็ว เท่ากับว่ามันก็มีโอกาสนะครับที่จะติด Overlord ได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งถ้าผมเล่นตัวนี้เนี่ยผมจะไปสายระยะนั่นเองนะ อันนี้ส่วนตัวผมนะไม่ใช่ว่าเขาเลือกมาผิดแต่เขาว่าเขาเลือกมาแล้วเขาตั้งใจจะไปสายนั้นอยู่แล้ว แต่สำหรับผมเองอะผมรู้สึกว่าตัวละครมันวงโจมตีเล็กต่อให้มันอัพไปตันก็จริงจากมอนเมื่อกี้ที่วิ่งมาเพียงแค่กระจุกเดียวนะครับมอนมันทับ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 กันมาเรื่อยๆเท่ากับว่าการโจมตีกระจาย damage ไปผมว่าอาจจะดูดีกว่าสำหรับตัวนี้เนื่องจากว่าราคาอัพมันก็ไม่ได้แพงจนเกินไปด้วยนะครับมี 0.2 ด้วยอะไรเงี้ยเนาะต่อให้เป็นการวาง 2 ตัวมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น หรือว่าการวาง 3 ตัวราคามันก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนั่นเองครับเท่ากับว่าถ้าเป็นผมนะผมใช้ตัวนี้มาเป็นสายระยะ เพราะว่ามันเล่นง่ายนั่นเองนะครับการกระจาย damage มอนกับวงเล็กที่คุณปรับ first ไม่ต้องไปปรับ last หรือว่าปรับ close นั่นเองครับระยะจึงเหมาะที่สุดสำหรับมัน อันนี้ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับก็จะเลือกเป็น Overload 2นะครับแล้วก็ Ricochet 1 แล้วจะเป็น Assassin 1 นั่นเองนะครับหรือจะเป็น Overload 2นะครับแล้วก็ Assassin 2 ก็ได้แต่สำหรับผมตัวนี้นะถ้าผมจะเลือกเล่นนะครับผมจะเอาเป็น Overload 2 Ricochet 1 แล้วก็ Assassin 1 นั่นเองนะครับนี่คือในมุมมองของผมนั่นเองเนาะที่ผมไม่เลือกอันนี้เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น buff ที่เหมาะกับการเล่นคนเดียวมากกว่า ถ้าคุณฆ่าได้คุณมีโอกาส 10%ที่จะเพิ่มระยะถึง 10 เลยนั่นเองครับ แต่ถ้าคุณฆ่าไม่ได้ คุณเก็บ stack ไว้ถึง 10 ตัวแล้วคุณไปเล่นแย่งคนอื่นเขา มันไม่มีประโยชน์เลยครับ สุดท้ายแล้วเกมนี้มันพยายามจะชูโรงให้เราเล่นกับคนอื่นครับ การ AFK มันแทบไม่ต้องอัพพวกนี้เลยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับใน damage path เนี่ยแน่นอนครับมันไปสาย damage critical หมัด 3 หมัด 2 ได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าอันนี้เขาเลือกเป็น marker 3 ซึ่งอย่างที่บอกมันไม่ผิดครับ เล่นเองชนเองได้ มันทำให้โดนโจมตีแรงขึ้นถึง 30%แต่เหมือนเดิมนะฮะ ถ้าเอาวันนี้มันคูณ 100%ก็คือคูณ 2 เท่า โดยรวมแล้วนะครับ ถ้าใครที่จะเลือกเป็นสาย damage ก็แนะนำว่าเป็นหมัด 2 นะครับ แล้วก็เป็น marker 2 อาจจะดูดีกว่า หรือไม่ก็เป็นหมัด3 marker 1 เพราะว่าตัวละครมันตีเร็วอยู่แล้วมันมีโอกาสที่จะแปะ debuff นะครับ 10%ได้ด้วยเช่นกันนะครับ ส่วน Element Boost นะครับกับเจ้าตัว Element Resist อันเนี้ยผมพยายามจะอธิบายเสมอๆนะครับว่ามันเป็นตัวนะครับ Hidden Potential ที่ผมแค่รู้สึกว่าอันเนี้ยจะต้องไปโจมตีตัวชนะธาตุเท่านั้น ถ้าคุณไม่ชนะธาตุเลย เอาไปเล่นไม่มีผลนั่นเองครับแต่ว่าถ้าคุณจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นตัวที่เราต้องการจะเอาไว้เล่นแบบสีม่วงอะเราอัพอันนี้ไปเลยแล้วเราต้องการตีสีเขียวด้านสีเขียวมันจะจบแล้วมันจะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับส่วนอันนี้เช่นกันครับคุณจะเล่นตัวนี้ตัวเดียวยาวๆไปเลยนะครับหรือว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะไปเล่นทุกที่อะด่านอื่นช่างมันโจมตีเท่าตัวนะครับแต่ว่าด่านที่เราแพ้ทางเราก็จะเล่นอันนี้ให้มันโจมตีเท่าตัวเช่นกันก็คือต่อให้แพ้ทางเราก็โจมตีได้เท่าเดิม โอเคไหมแค่นั้นนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วอะไอ้เจ้าตัว Element Resist อะครับกับเจ้าตัว Element Boost เนี่ยถ้าเราจัดทีมดีๆเราแทบจะไม่ต้องนะครับที่จะเลือก2ตัวนี้เลยเพราะสุดท้ายแล้วการเล่นดันเนี่ยมันเอาไปเล่นในด่านที่เราชนะธาตุหรือว่าเลือกที่จะแพ้ธาตุได้แล้วตาม make sense เลยครับตัวละครที่ชนะธาตุหรือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าตัวนี้ชนะธาตุเราควรจะเอาธาตุที่ชนะไปเล่นแล้วถูกป่ะเราคงไม่เอาตัวละครที่แพ้ธาตุไปเล่นหรอกอะไรประมาณนั้นแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันบังคับตัวละครตัวนี้ให้มันเล่นได้จริงๆมันก็สามารถไปเล่นได้ในด่านหลังๆนั่นเองละกันนะครับนี่ก็เป็นข้อส่วนตัวผมครับถ้าให้ผมเลือกส่วนตัวผมนะผมจะเลือกเป็นระยะนะครับรองมาเป็น speed แล้วก็เป็น damage นั่นเองครับเพราะว่าผมมองว่ามันเป็นตัวละครตีเร็วแล้วมันราคาวางไม่ค่อยแพงมากนะครับมันเป็นตัวละครที่ต้นเกมสามารถรีดเงินให้ตัวละคร 0.2 หรือว่าตัวละครที่มันเก่งๆท้ายเกมอย่างอะไรเงี้ยได้เล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนั่นเองนะครับแต่ถามว่าเขาเลือกอันนี้มาผิดไหมไม่ผิดนะครับอย่างที่บอกครับการเลือกตัว Hidden Potential ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับอยู่ที่ว่าคุณมองว่าตัวละครตัวนี้มันเหมาะยังไงกับตัวคุณมากกว่านั่นเองแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นคลิปนะครับการซอยยิกกับตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับสำหรับผมนะในอัปเดตนี้ที่พูดไปในตัวสรุปการอัปเดตแล้วนะครับตัวนี้จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นต้องมีก็ได้เพราะว่าถ้าเทียบกับซงจินอูแล้วซงจินอูจะเก่งกว่านั่นเองครับการ buff ตัวละครซงจินอูขึ้นมาด้วยก็คืออัพถูกด้วยเช่นกันนะครับถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยซงจินอูไม่ได้มีการ buff ที่ราคาถูกขึ้นมานะครับผมบอกเลยว่าตัวนี้จะเล่นได้ง่ายกว่าซงจินอูนั่นเองแล้วกันนะครับแต่พอซงจินอูมีการนะครับ buff เรื่องราคาถูกมา reducing cost เข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายแต่ประเด็นก็คือใครที่จะเล่นตัวเนี้ยนะครับมันอีโวยากไงและยิ่งเป็นผู้เล่นใหม่เข้ามาคุณต้องลง trial 3ให้ผ่านด้วยนะครับ หมายความว่า ไปเล่นซงจินอูเล่นง่ายกว่าครับ โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณคุณภูเมมโมรี่มากนะครับที่เอาตัวละครมาให้เราได้ลงลึกนะครับกับตัวละครตัวนี้หรือว่าซอยยิกๆนั่นเองแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับยังไงก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านั่นเองครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ